สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ห้า เดือนหนึ่งปี สองพันยี่สิบหก แจกฟรีนะคะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน ช่องทางการรับลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป ใครที่ยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจว่ามัน มันได้จริงไหม อย่างที่พูดในคลิปที่แล้วค่ะว่าเราจะต้องลองเอง เราจะต้องเช็คเอง ถ้าเราลองเองเราเช็คเอง อันนั้นน่ะเราได้คำตอบแน่ๆ แต่ถ้าเราถามเพื่อนบางครั้งเพื่อนก็อาจจะไม่ได้ตอบให้ก็ได้นะคะ หรือบางครั้งอาจจะไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยก็ได้ ถ้าใจดีเช็คเองได้นะคะ ในการแจกมันจะมี เอออย่างเคยถามไปหลายๆครั้งค่ะว่าถ้ามันมันมีวิธีการแจกแบบอื่นไหมที่มันนอกเหนือจากนี้ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด เอ่ออยากได้แบบที่ไม่ใช่การปักหมุดที่คอมเมนต์ ถ้ามีอย่างที่พูดนะคะ ถามอีกรอบหนึ่ง บอกกันได้ บอกได้ว่ามันต้องทำยังไง อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ แต่ถ้ายังหาวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้ไม่ได้ ก็เอาวิธีนี้ไปก่อนละกัน แจกโค้ด โค้ดอั่งเปาที่เอ่อวันที่ห้าในวันนี้คือคำว่าเวลา เวลา ส่วนเวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับลิงก์อั่งเปาฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ใครหาโค้ดอั่งเปาเจอแล้ว หาเวลาเจอแล้ว เข้าไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วยังไม่รู้ว่าจะต้องรับที่ไหน ช่องทางการรับลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป มีบอก ไอ ดี ไลน์ อยู่เราก็แอดไปตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นไว้ให้ เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะบอกว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ ยังไงก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วย ส่วนใครที่ไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไปนะคะ